สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว ดอกสว่าน ตัวสกรูเจาะ สกรูคอนกรีตครับโดยไม่ต้องใช้พุก หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เกลียวมันจะ มีหลายชั้นกว่า สกรูปกติ ซึ่งตัวนี้มันตัวเล็กนะครับ ต้องใช้ดอก ศูนย์จุดสาม มิลในการเจาะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันสามารถ ใช้ได้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ น็อตที่ใช้ขนาด เอ็ม สี่ คูณ สามสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ เนี่ยทดสอบเจาะ ปูนนะครับดอก ศูนย์จุดสาม มิล เอายัง
เอาแล้ว
เอาละ
มองไม่เห็นอ่ะ อืมเอาใหม่
โอเคติดตั้งเรียบร้อย แน่นหนาดี ติดตั้งที่ ใส่ฝักบัวนะครับ ครับ เรียบร้อย โอเคติดตั้งมาเรียบร้อย ใช้งานได้ดีครับ จะลอง ดอกสกรูคอนกรีตนะครับอันนี้ขนาด เอ็ม ห้า คูณ ห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะยึดกับเครื่อง กรองน้ำอันนี้ โดยเจาะกับ กำแพง อิฐบล็อก สักสามรู เรามาลองดูกันว่า จะใช้ได้ไหมอันนี้เดี๋ยวจะเจาะด้วยดอก ห้ามิลนะครับ เจาะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองดูกัน ก็ เข้าได้อยู่นะครับแข็งแรงดีเดี๋ยวลอง ลองดูว่าเสร็จแล้วจะรับน้ำหนักไอ เครื่องกรองน้ำได้หรือเปล่า เสร็จแล้วครับสามตัวเดี๋ยวมาลองดู ว่า แข็งแรงขนาดไหน วางได้ โอเคครับ ก็แข็งแรงดีนะครับ